จริงๆพี่พี่อยากจะเปลี่ยนเรื่องไปพูดเรื่องความสวยความงามเรื่องอะไรต่ออะไร
ค่ะ
แต่ในเมื่อสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่หนูมีความประสงค์อยากให้ทุกคนได้รู้ความจริงเพราะว่าหนูไปไหนมาไหนผู้ชายคนนี้ก็พาหนูไปออกงานแล้วก็ไปบอกกับใครต่อใครเขาไปทั่วว่าหนูเป็นแฟนหนูก็ไปกินไปนอนเขาพูดง่ายๆเป็นเมียเขามาตั้งสองปีแล้วณวันนี้อยู่ๆหายแบบแบบตัดออกซิเจนกลางอากาศหนูจะไปบอกคนอื่นเขาว่ายังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คือทุกคนก็ถามหนูอะนะคะ
แล้วหนูตอบทุกคนว่ายังไง
หนูก็บอกว่า เฮ้ย เราอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ดัง อย่างเงี้ย No name บางทีความสวย ความดี และความจริงใจมันใช้ไม่ได้กับคนบน คนบนโลกใบนี้ค่ะ
หนูขา
<chuckles>
มันไม่ใช่อย่างนั้นสิคะหนูจะเอาหน้าไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะคะในเมื่อเมื่อวานนี้ไปไหนมาไหนหนูก็เดินไปพูดง่ายๆไปกับผัวพอวันนี้หนูเดินคนเดียวแล้วผัวหนูก็ไปอยู่กับคนอื่นแล้วหนูจะตอบสังคมยังไง
ใช่ค่ะใช่ โอ้ หนูเจ็บมาก หนูไม่รู้จะตอบไงค่ะ หนูได้แต่แบบร้องไห้ค่ะ เพราะ หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาทำ
หนูคะเหตุการณ์ผ่านไปก็หลายเดือนพอสมควรเท่าที่ทราบนะคะหนูยังร้องไห้อยู่เหรอลูก
ค่ะ ร้อง ค่ะ
ทำไมล่ะคะหนูยังทำใจไม่ได้เพราะ
เพราะหนูไม่เคย หนูไม่เคยเผื่อใจอะค่ะ หนูเต็มที่ หนูรักใครหนูเต็มที่ แล้วหนูไม่คิดว่าเขาจะทิ้งหนู ทุกคนก็พูดว่า "อุ๊ย เออ เป็นแฟนกันดีแล้ว เหมาะสมกัน" หนูก็ เออ ๆ ใช่ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่เรารู้สึกดีมาก ๆ ไม่คิดอะค่ะ ไม่คิด ไม่เคยเผื่อใจ เหมือนเราไม่เคยวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้าอะค่ะ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา มันก็ เวลานอนอยู่คนเดียวคิด เห็นเสื้อผ้า เห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คิด ๆ ๆ ๆ ทุกวันน่ะค่ะ ไม่มีอะไรไม่คิด
ประสาทกินพอดีสิ
ประสา คิดค่ะ คิด คิดตลอดเวลา พอ ๆ กับหายใจ ไม่รู้อันไหนเยอะกว่ากัน
ลูกขาแล้วหนูไม่เคยคิดจะไปเรียกร้อง
<chuckles> ไม่ค่ะ
สิทธิ์ของหนูกับสิ่งที่หนูสูญเสียไปเหรอคะทำเหมือนเนี่ยเหมือนแบบ
หนู
เหมือนเหมือนหลอกกินฟรีอะ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยคิดเองนะ
หนูก็กินเขาเหมือนกัน <chuckles>
อ๋อหนูก็กินข้าวเหมือนกันก็เลยไม่คิดอะไร
คิดค่ะ คิด แต่ว่าหนูไม่ชอบการที่เขาพูดไม่ให้เกียรติกัน
ถ้าเขาไม่พูดอะไรเลยหนูก็สงบ
ใช่ หนูก็ยังรู้สึกดีกว่า เฮ้ย เราอาจจะทำตัวไม่ดี เราอาจจะเด็กไป ไม่ ไม่พอสำหรับเขา หรือว่าสวย
แต่เท่าที่อาจารย์ทราบหนูไม่ได้คบกับเขาแค่หนูรักเขาเท่านั้นหนูมีธุรกิจร่วมกันด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงคะมันถึงทำให้หนูแบบไม่มีช่องทางทำมาหากินจนกรอบไปหมดดูสิเนี่ยจะใส่เสื้อผ้าก็ไม่มีปัญญาซื้อเต็มเห็นไหมคะได้แค่ครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยาก ไม่ให้หนูออกไปทำงานทำอะไร เพราะว่าเราจะหึงหวงกันบ่อย เขาก็เลยมีธุรกิจ เอ่อ เป็นอาหารเสริมค่ะ นำเข้าต่างประเทศมา มา ท มาทำด้วยกัน ก็ เออ อีฟทำนะ เพราะอีฟรู้จักคนเยอะนี่ อะไรอย่างเงี้ย ก็หนูก็ ก็ทำ หนูก็มีออร์เดอร์ของหนูอยู่ตลอดเวลา แล้วพอวันหนึ่งหนูก็คิด ก็คิดในใจ เออ เลิกก็เลิก อย่างน้อยเราก็มีนี่ทำ แล้วก็มีงาน มีเงินใช้ แต่พอสิ้นเดือนมาหนูมีลูกค้าออร์เดอร์มา หนูส่งเมสเซจหาเขาค่ะว่า "เฮ้ย พี่ต้น หนู เนี่ยหนูขายของได้ หนูจะเอาของได้ที่ไหน หนูไปเอาของที่ออฟฟิศหรือว่าที่ไหนดี" เงียบ หนูก็เลยโทรหารุ่นน้องที่ ที่สนิทกันที่งานแต่งงานอะที่พัทยา น้องก็เลยส่งข้อความมาบอกว่า "พี่ต้น ห้ามไว้ไม่ให้ยุ่งกับพี่อีฟไม่ให้ส่งให้พี่อีฟแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าพี่อีฟจะเอาหนูให้ราคานี้หนูรู้สึกว่าทำไมต้องต้องบล็อกหนูค่ะเลิกก็เลิกไปรักกับใครก็ไปเลยแต่ว่าคือหนูก็ต้องกินต้องใช้หนูก็ต้องทำมาหากินเพราะหนูจะมาเริ่มทำงานมันก็ไม่ทันนะคะทุกอย่างแล้วสภาพจิตใจหนูไม่พร้อมที่ไปนั่งทำงานรับจ้างใครตอนนี้ค่ะ <chuckles>
หนูขาหนูติดหนี้ติดสินเขาหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไม่มี <chuckles> ไม่มีติดหนี้ติดสินค่ะ
แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่ทำไมถึงไม่ขายของให้หนูในราคาที่หนูเคยได้
ไม่มี เขาอาจจะเกรงใจแฟนใหม่เขาหรือเปล่าคะ
หนูกำลังจะบอกว่าแฟนใหม่เขาก็เป็นคนไม่ให้ติดต่อกับหนูโดยเด็ดขาดด้วยมั้งคะ
หนูคิดอะค่ะหนูมีสิทธิ์คิด
หนูเคยคุยกับเขาไหมคะกับแฟนใหม่เขา
ไม่เคยค่ะไม่เคยเจอกันเลย
งั้นก็อย่าไปคิดเลยค่ะตราบใดที่เรายังไม่เคยคุยเราก็อย่าไปปรุงแต่งมันจะทำให้จิตเราฟุ้งซ่านเปล่าๆ
<chuckles> ค่ะ ใช่
สำคัญที่สุดถึงแม้ว่าอีกคนหนึ่งจะบอกห้ามแต่ถ้าผู้ชายเขาเป็นคนมีคุณธรรมเขาก็ต้องไม่ไม่ควรจะทำหนูว่าจริงไหมคะ
ใช่ ค่ะนี่นี่นี่บล็อกหนูทุกอย่าง WhatsApp LINE อะไรทุกอย่างที่เกี่ยวกับชีวิตเราเปลี่ยนแว่นตาเปลี่ยนการแต่งตัวเปลี่ยนรถ <chuckles>
มาแล้วตกลงหนูหนูก็ไม่มีไม่มีรายได้อะไรเลยทุกวันนี้แล้วเราเอาอะไรกินนะลูก
หนูยืมเงินพี่แอนวราค่ะ <chuckles> หนูอยู่กับเขาหนูไปนอนกินอยู่กับเขาเพราะว่าพี่แอนเป็นคนที่หนูสนิทหนูเจอกันที่ทำบุญแล้วหนูคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาโตกว่าหนูหนูชอบคนคบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอยู่แล้วหนูก็พี่แอนเออหนูขอยืมตังค์ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
หนูขาแล้วหนูจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีกินอะไรอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนคะลูก
ก็ต้อง <chuckles> ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงวันข้างหน้าอะไร
แล้วการที่หนูออกมานั่งคุยนั่งพูดนอกจากหนูจะจะพูดให้เห็นความจริงว่ามันคืออะไรแล้วประทานโทษนะคะหนูกำลังจะเรียกร้องเอาเงินเอาทองค่าเสียหายจากผู้ชายคนนี้ผ่านสื่อมวลชนหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะไม่ไม่เรียกร้อง <chuckles>
หนูกำลังจะมาใช้เดียนทำหน้าที่แหกปากแหกคอให้หนูได้ค่าเสียหายเหรอคะ
อ๋อไม่ค่ะขอแค่ให้เขาส่งของให้หนูเหมือนเดิมเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นงานที่หนูถนัดแล้วหนูก็ชอบแล้วหนูก็ทานอยู่แล้วมันก็ดีจริงๆหนูก็เลยอยากให้เขาอย่าอย่าบล็อกหนูอะค่ะจะไปคบกันรักกันอะไรก็ไปเลยหนูหนูไม่หนูไม่ยุ่งก็ได้
แสดงว่าหนูก็ไม่ติดใจไม่เอาความแล้วเรื่องที่เขาไม่สนใจใยดีกับหนู
ก็เขาไม่สนใจหนูอะหนูก็ต้องไม่สนใจเขา <chuckles> เราก็ต้องทำใจอะค่ะ
โอ้หนูก็เก่งนะคะสิ่งที่ผ่านมาสองปีช้ำชอกขนาดนี้หนูก็ยังมีความรู้สึกที่จะกล้าพูดว่าหนูก็ต้องทำใจ
ใช่ต้องทำใจค่ะเพราะว่าเราเป็นคนเลือกเองเราเลือกแล้วเราตัดสินใจแล้วหนูไม่เคยหนูไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่หนูตัดสินใจทำค่ะเพราะหนูได้คิดดีแล้วแล้วหนูคิดว่าเขาดีกับหนูหนูรักเขาแต่วันหนึ่งเขาเลิกรักหนูก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะเราตัดสินใจไปแล้วโทษใครไม่ได้
โอ้จิตใจหนูทำไมหนูจิตใจหนูประเสริฐมากเลยหนูไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวแค่ภายนอกนะจิตใจหนูงดงามมากเลยหนูหนูไม่ทำร้ายอะไรใครหนูเพียงแค่ถ้าสมมติว่าตอนนี้พี่เขานั่งดูรายการทีวีอยู่หนูอยากบอกอะไรกับพี่เขาไหมคะเพราะเขาไม่รับโทรศัพท์หนู
<chuckles> โอ๊ยขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะไม่รับโทรศัพท์
เราไม่ยอมพูดหนูพูดกับพี่เขาไปเลยค่ะฉันให้เวลาหนูแบบ unlimit ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ต้นก็ <chuckles> อีฟไม่โกรธนะ แต่ว่าก็คือส่งของให้หนูเหมือนเดิม ให้หนูได้ขายของเหมือนเดิม คือพี่จะไปรักใครคบใครหนูไม่ไม่ว่าอะไรค่ะ หนูโอเค แต่ว่าพี่ก็รู้ว่าอีฟไม่มีใคร พี่เป็นคนเดียวที่รู้เรื่องหนูทุกอย่าง หนูไม่มีพ่อแม่ พี่เป็นคนพูดเองจะดูแลหนู แต่ณวันนี้พี่ไม่ดูแลหนูแล้ว ก็ขอให้หนูดูดูแลตัวเองด้วยลำแข้งของหนู แล้วก็ในส่วนที่พี่เคยช่วยหนูเรื่องทำธุรกิจเรื่องนี้ก็ขอให้มันเป็นไปต่อค่ะ อย่าอย่าบล็อกหนูแค่นี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขาดูอยู่
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่สนใจคำพูดของหนู หนูมีช่องทางทำมาหากินและเลี้ยงตัวไหมคะ
ตอนนี้หนูก็เริ่มติดต่อโรงงานที่จะทำผลิตภัณฑ์คล้ายๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าอาจจะต้นทุนต่ำกว่า เพราะว่าหนูไม่มีทุน หนูอาจจะรบกวนพี่แอนวราเหมือนเดิม แต่หนูเพราะว่าหนูถนัดทางนี้ค่ะ
อืม
ด้านความสวยความงามอะไรเงี้ย แล้วแบบเออเราเราเราใช้จริงเรากินอยู่จริง หนูก็จะทำนี้ต่อไปอะค่ะ
ค่ะ แล้วทันทีที่หนูเห็นภาพออกมานะคะเขาสวีทกัน น่าเอ็นดู น่าเอ็นดู ความรู้สึกหนูจะทนดูต่อไปอย่างนี้ได้อีกนานเหรอคะ ถึงแม้หนูจะบอกว่าวันนี้หนูไม่คิดอะไรแล้ว หนูขอแค่ขายของ
ก็ก็ไม่ดูดีกว่าค่ะ เห็นแล้วก็แบบหนูหนูก็หมั่นไส้นิดนึง <laughs> สวีทจังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีก็ขอให้รักกันนานๆค่ะ
ตอนขอโทษนะคะ หนูขาพี่ถามหนูหน่อยหนูอาจจะเป็นคนสวยแต่หนูดูเออหนูอาจจะไม่มีจริตไม่มีมารยาหนูอาจจะทื่อๆและตรงเกินไปหรือเปล่าคะ
<laughs> ใช่ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่าหนูใช้ความจริงใจอะค่ะ หนูหนูไม่รู้จะแอ๊บไปทำไมอะไรเงี้ย หนูไม่หนูไม่ชอบแอ๊บ เพราะว่ามันไม่จีรังอะค่ะ ความจริงใจเท่านั้นค่ะจีรังยั่งยืนกว่า
ทำไมตั้งสองปีเขายังไม่เห็นความจริงใจของเธอ นั่นก็แสดงว่าเธอยังแสดงออกมา
ไม่เพียงพอ <laughs> หนูก็ต้องต้องเปลี่ยนตัวเองแล้วค่ะ
ไม่เหตุไม่เพียงพอ อะ
ต้องแบ๊วบ้างแล้ว
ต้องแบ๊วบ้างเหรอคะ
<laughs> ค่ะ
เหรอคะแล้วส
ต้อง <laughs>
สรุปแล้วถ้าเกิดสมมติถ้าเขาส่งของให้หนูก็ยังคงจะขายของใช่ไหมคะ
ขายของค่ะต่อไป
แล้วโอกาสจะกลับไปคืนดีกันไหมคะถ้าขายของได้ส่งของให้เดี๋ยวก็ต้องส่งอย่างอื่นให้อีกไม่จบไม่สิ้นอ่าบางคนอาจจะคิดแบบนี้หรือเปล่า
โอ๊ย ไม่เอา ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่เอา หนูหนูไม่น้ำลายหนูถุยทิ้ง
เหรอคะ
หนูไม่เก็บมากินนะคะ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด